อบขนมปัง sourdough กันอีกแล้วนะคะ คอร์สขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้เรียนขนมปัง sourdough แล้วเนี่ยค่ะ เราก็ยังทำขนมปัง lean dough กันต่างๆ นานา ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นการทำขนมปัง sourdough วันนี้มันจะเป็นวันที่ 2 คือทำแบบ pure แล้วนะคะ ซึ่งเราจะใช้เทคนิคในการทำที่เขาเรียกว่า 5 minute score ซึ่งก็คือการนำไปอบไฟ 250 องศา 5 นาทีแล้วจึงนำออกมากรีดแบบนี้นะคะ เวลาเรากรีดนะคะ สังเกตดูนะคะ น้ำจะกรีดโดสองรอบด้วยกันนะคะ ก็คือรอบแรกเนี่ยเอียงมีด รอบที่2อ่ะก็จะนอนไปตามผิวของโดนะคะ หลังจากกรีดแล้ว เราก็จะมีการนำน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ อุณหภูมิห้องเนี่ยแหละค่ะ มาฉีดไปที่ผิวของโดนะคะ ก่อนจะนำไปอบ พออบออกมาแล้ว หน้าตาน้องโดก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบขนมปัง sourdough เหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์กันหน่อยนะจ๊ะ